สวัสดีครับท่านนักลงทุนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ท่านนักลงทุนที่รับชมรับฟังจากทางด้าน YouTube Facebook หมอส่องกล้องนะครับ ท่านนักลงทุนที่รับชมรับฟังจาก Facebook เมืองหมอสำราญนะครับ วันนี้เช้าวันที่ สิบเก้า นะครับพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตอนนี้ก็ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับก็ ติดตามข้อมูลข่าวสารด้านการลงทุนนะครับ ต่างๆแล้วก็ สินทรัพย์เสี่ยงนะฮะแล้วก็ตลาด นะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูหุ้นบางกลุ่มนะที่มันไม่ยอมลงนะ ปรับตัวขึ้นสวน SET Index นะครับในภาษา นักลงทุนเขาเรียกว่า outperform นะหรือ outperform มันจะมี คำศัพท์ อยู่สาม สามกลุ่มนะ ศัพท์ก็เรียกว่า perform set perform perform ก็คือเวลาเซตลงมันก็ลงเซตขึ้นมันก็ขึ้น อีกพวกหนึ่งก็คือ outperform นะ คือมันมีการปรับตัวดีกว่าเซต ดีกว่าเซต นะก็คือสวนทางเซต ในทางที่ outperform ก็ต้องทิศทางที่ดีนะไม่ใช่ทิศทางที่ไม่ดี นะ outperform อีกพวกหนึ่งเขาเรียก underperform underperform คือแย่กว่าตลาด หรือแย่กว่าตลาด นะเวลาตลาดขึ้นมันก็ขึ้นนิดเดียวหรือไม่ก็สวนลงสวนเวลาตลาดลงก็ลงกว่าตลาดอีกเนี่ยก็เรียกว่า underperform ฉะนั้นก็ อะไรล่ะเป็นสิ่งที่เราต้องต้องติดตามอย่างใกล้ชิดวันนี้มีอยู่สิบเอ็ดตัวสิบสองตัวนี้แหละนะจะมานำเสนอให้กับพวกเราได้เห็นครับ อ่ะไปดูตลาดในต่างประเทศวันนี้นะครับ นะดัชนีหุ้นดาวโจนส์ยังปักพักตัวต่อเนื่องนะครับเมื่อวานติดลบไปอีก หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้น NASDAQ ลงไป ศูนย์ ตลาดหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อยครับลงไป ศูนย์จุดแปดสาม แล้วก็ตลาดหุ้น NASDAQ ลงไป หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นยุโรปนี่ลงค่อนข้างค่อนข้างแรงนะครับเมื่อวาน ดัคเยอรมันลงไป หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะฝรั่งเศสลงไป หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อิตาลีลงไป สองจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตลาดหุ้นเอเชียในเช้านี้เอ๊ะอยู่ในแดนบวกนะครับนิกเกอิสองสองห้าญี่ปุ่นเปิดทำการมาบวกไป ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ฮั่งเซ็งฮ่องกงบวก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนกอสปีเกาหลีใต้นะครับเปิดมาวันนี้ก็ติดลบไปนิดหน่อย ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เซ็ต Index บ้านเราเมื่อวานก็อยู่ในแดนลบนะฮะ สลับบวกนะครับนิดๆหน่อยๆนะฮะท้ายที่สุดก็ติดลบไปสิบจุดนะครับมีแรงขายออกมานะฮะลงไปที่บริเวณใกล้ๆแนวรับเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นะฮะโดยประมาณก็ดีบาทนะครับเมื่อวาน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ดจุดศูนย์แปด ทำจุดต่ำสุดไปแถวนี้ก็ยังไม่หลุดแนวรับสำคัญคือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับตรงนี้นะครับเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนี้สำคัญนะครับ ส่วนตลาดในฝั่งของ commodity นะครับ ยังเป็นภาพเดิมที่ที่ยังเป็น วิ่งในลักษณะนะครับที่เป็นภาพ sideway นะครับ นะตลาดน้ำมันดิบที่ ไนเม็กซ์ นะฮะ crude oil ที่ ไนเม็กซ์ นะฮะ มีการเคลื่อนไหวเช้านี้นะครับอยู่ในทิศทาง ของ sideway นะครับล่าสุดก็ หกสิบเหรียญสามสิบหกเซนต์ต่อบาร์เรลนะครับเมื่อวานนะครับวันที่สิบแปดเนี่ยนะฮะบวกขึ้นมาแปดสิบห้าเซนต์นะครับเช้านี้ก็ติดลบนิดหน่อยประมาณยี่สิบเซนต์คือกราฟก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงโครงสร้าง ยังเป็นลักษณะที่เป็น sideway แนวรับสำคัญคือห้าสิบหกเหรียญนะครับต่อบาร์เรล ตลาดน้ำมันดิบเบรนท์ที่ลอนดอนนะครับก็มีโครงสร้างนะครับคล้ายๆกันนะครับ วิ่งในลักษณะที่เป็น sideway นะครับนะเบรนท์เนี่ยเมื่อวานก็ ติดลบไปนิดหน่อยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด เซนต์นะครับแต่เช้านี้บวกแรงนะครับบวกไปแล้ว เก้าสิบสี่ เซนต์ต่อบาร์เรลแต่กราฟก็โครงสร้างเหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะก็คือ sideway เป็นลักษณะ sideway แนวรับสำคัญของเบรนท์นะครับห้าสิบเก้าเหรียญเก้าสิบสองเซนต์ต่อบาร์เรลนะครับจะวิ่งในลักษณะที่เป็น sideway นะครับ อ่ะไปดูตลาดทองคำนิดนึงครับ Gold Future ครับ นะก็สินทรัพย์พวกนี้มีการย่อตัวหลายตลาดนะครับอย่างกรณีของ Gold Future เนี่ยก็เป็นตัวที่กำลังพักตัวแถวๆเส้นห้าสิบวันนะครับเห็นไหมฮะแต่ก็กราฟทางเทคนิคของ Gold Future ก็ยังไม่หลุดเส้นห้าสิบนะครับ เส้นห้าสิบวันณปัจจุบันก็ สามพันเก้าร้อยห้าสิบแปดจุดสี่ เหรียญต่อออนซ์ นะก็เป็นตำแหน่งที่มีการพักตัวลงมานะครับแล้วก็ rebound นะครับแต่ไงก็ตามไม่มี new high มานานแล้วนะครับ high ล่าสุดที่ทำไปนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลานะครับนะก็ยังไม่ไม่มี new high ในรอบหนึ่งเดือนแล้วนะครับก็ต้องระวังการปรับฐานผมพูดหลายครั้งนะครับว่ามัน overbought ทั้งสาม time frame ครับยังไม่มีการปรับฐานใหญ่ๆสักครั้งเลยนะครับทองทองคำ นะอ่านี่คือตัวของ Gold Future เอ่อไปดู Bitcoin นิดนึงนะครับ เนี่ย Bitcoin นี่เปลี่ยนแนวโน้มเลยนะครับนะ Bitcoin Future เนี่ยเปลี่ยนแนวโน้มหลุดเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันไปเลยนะครับแล้วก็วิ่งดิ่งลงยาวเลยนะครับ ทำจุดสูงสุดรอบนี้นะครับ Bitcoin นะครับนะเมื่อวันที่หกตุลานะครับวันนั้นทำจุดสูงสุดไป หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญต่อหนึ่ง Bitcoin นะครับแล้วก็นี่ครับลงมาทำจุดต่ำสุดใหม่เมื่อวานนะครับในวันที่สิบแปดเมื่อวานเนี่ยทำจุดต่ำสุดไปเมื่อวานนะครับ เอ่อ แปดหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบห้า เหรียญต่อหนึ่ง Bitcoin ก็เรียกได้ว่ามีการเปลี่ยนแนวโน้มจริงครับหลุดเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยผมบอกแล้วนะฮะหลุดเส้นสองร้อยวันนี้คือเปลี่ยนแนวโน้มยังไม่หลุดเส้นสองร้อยวันยังไม่เปลี่ยนแต่อาจจะมีการปรับฐาน เพราะว่าปรับฐานคือหลุดเส้นห้าสิบ นะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยทิศทางแนวโน้มระยะสั้นของ Bitcoin เนี่ยไม่ใช่ขาขึ้นนะครับเป็นขาลงนะครับนะจะได้เข้าใจกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูค่าเงินบาทเช้านี้นะครับให้ครบถ้วน นะว่าความเคลื่อนไหวต่างๆเป็นยังไงบ้าง ค่าเงินบาทนะครับยังเคลื่อนไหวนะครับในลักษณะ นะที่เป็น sideway ในภาพระยะสั้นเช่นกันนะครับนะเพราะก่อนหน้านี้ก็ลงไปทำจุดแข็งค่าสูงสุดนะฮะนะเรียกว่าต่ำสุดก็คือแข็งค่าเนี่ยนะครับนะบริเวณ สามสิบเอ็ดบาทหกสิบนะฮะโดยประมาณ แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นไปแต่ไม่ไม่ผ่านเส้นสองร้อยนะครับก็เลยวิ่งออกทาง sideway ล่าสุดก็ยังเป็นภาพ sideway ค่าเงินบาทเช้านี้ real time นะครับสามสิบสองบาทสามสิบแปดสตางค์ต่อหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ นี่คือตัวของ ค่าเงินบาทครับอ่ะทีนี้ SET Index นะฮะก็คงจะมีแนวรับนะครับบริเวณที่เป็นเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยนี่นะครับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ดจุดห้าแปด นะฮะแนวต้านตอนนี้ก็แถว หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ โดยประมาณ ก็เป็นการปรับฐานนะครับของเซ็ตนะฮะ หุ้นที่ผมจะนำเสนอนักลงทุนเช้านี้เนี่ย มันจะมีอยู่ทั้งหมดนะฮะ สิบตัวนะครับที่แข็งแรงมากนะครับ ไม่ว่าเซ็ตมันจะลงยังไงก็ตามนะครับจะปรับฐานยังไงก็ตามนะฮะหุ้นพวกนี้นี่เตรียมทดสอบ high เดิมนะ นี่ฮะมีอยู่ทั้งหมดสิบตัวครับไปดูตัวแรกกันเลยนะฮะ ไปดูตัวแรกกันเลยผมเปิดกราฟที่ผมทำไว้ให้ ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ตัวของ ตัวของ ตัวของราชบุรีเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มของโรงไฟฟ้านะครับพวกเราดูนะฮะ โรงไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีอยู่ สองสาม ตัวนะ ที่อยู่ สองสาม ตัวที่ที่โดดเด่นตอนนี้มีจะมีราชบุรี มีเอ็กโคนะครับแล้วก็มีตัวของ บีกริมนะที่โดดเด่น แต่ราชบุรีนี้เรียกได้ว่าเปลี่ยนแนวโน้มมาสักพักใหญ่แล้วนะครับนี่ฮะเปลี่ยนแนวโน้มมาสักพักใหญ่แล้วก็วิ่งในลักษณะที่เป็นทิศทางขาขึ้นมาโดยตลอด นะทำจุดสูงสุดไปประมาณสักสามสิบบาทเกือบยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้านะครับแล้วก็วิ่งนี่ฮะดูกราฟทางเทคนิคของตัวนี้ฮะ คือเตรียมทดสอบเรียกว่า high เดิม นะ high เดิมก็อยู่แถวๆนี้แหละประมาณยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ ประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นลักษณะที่โครงสร้างที่ outperform set แต่เขาเรียกว่า outperform set นะฮะเนี่ยผมจะสอนวิธีการดูว่า outperform set คือ set เนี่ยมันปรับฐานมันลงแต่หุ้นตัวนี้มันไม่ใช่มันวิ่งตรงกันข้าม Golden Cross นะก็เตรียม Golden Cross อีกตัวหนึ่งครับนะอันนี้คือตัวของตัวแรกเลยครับคือราชบุรีนะครับตัวที่สองคือ K-Bank ครับเพื่อนทุน ไปดูกราฟ K-Bank ครับนี่ฮะ เซ็ตลงแต่มันไม่ลงนะครับ K-Bank ดูนะฮะวิ่งในลักษณะที่เป็นทิศทางขาขึ้นนะครับแนวรับตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด high เดิมอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเมื่อวานปิดไปหนึ่งร้อยแปดสิบหกอีกสามบาททดสอบ high เดิม ถ้าสมมติวันนี้ SET rebound นะผมว่ามีโอกาสนะหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเนี่ยจะได้เห็นหรือ new high ก็ได้เป็นไปได้เห็นไหมฮะอันนี้เขาเรียก outperform set นะครับพวกเราดูนะฮะ บี บี แอล ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับในกลุ่มของธนาคารที่ outperform set นะ SET SET มีการปรับฐานเป็นทิศทางที่ปรับฐานแต่เขาไม่ได้ปรับฐานนะครับ ลงมาพักตัวแค่เส้นยี่สิบวันแล้วก็ดีดตัวนะเมื่อวานปิดไปหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด high เดิมอยู่หนึ่งร้อยหกสิบสามนะครับ อีกประมาณหกบาทนะก็จะถึงแนวด้าน high เดิมเห็นไหมฮะนี่คือ outperform อีกตัวนึงครับ เอส ซี บี ครับนะฮะตัวนี้มีการปรับฐานในภาพระยะสั้นนะแต่ก็ยังถือว่าอยู่ในแนวโน้มที่ค่อนข้างดี คือทางเทคนิคเนี่ย low เนี่ยมันอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแถวๆนี้ครับ ที่เป็นฐานเดิมนะครับเนี่ยที่เป็นฐานเดิมอยู่แถวๆนี้ แต่ล่าสุดก็ไม่ลงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าดีดตัวกลับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ก็แปลว่าโครงสร้างนี้ยังเป็นทิศทางขาขึ้นนะแต่เป็นการปรับฐานในภาพระยะสั้น แนวรับตอนนี้เราเห็นอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดแปดก็ตีไปหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะซึ่งฐานเดิมที่มันเคยมีการพักตัวนะฮะบริเวณนี้นะครับนะไม่ไม่ทำลายฐานนะครับนะถ้าพูดถึงเรื่องของโครงสร้างที่เป็นอ่าถ้าตีเป็น funnel นะฮะตีเป็น funnel คือลักษณะที่เป็นกรอบเนี่ยเขายังไม่มีการปรับฐานทางเทคนิคแบบนั้นแต่ว่าในทางเทคนิคที่เป็นเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีการปรับฐาน คือมันหลุดเส้นห้าสิบวันแต่ก็ดีดกลับครับนะตัวนี้ก็ถือว่า เป็นตัวหนึ่งที่ outperform นะครับ อ่ะไปดูตัวหนึ่งที่เป็น โรงไฟฟ้านะครับคือบีกริมนะครับอย่างที่ผมเล่าให้ฟังมีราชบุรีกับบีกริมสองตัวนี้มีความโดดเด่นในเรื่องของเทคนิคค่อนข้างสูงเพราะว่าภาพของกราฟทางเทคนิคเนี่ยมีการพักตัวเฉยๆนะครับไม่ถึงกับปรับฐานแล้วก็ดีดกลับล่าสุดบีกริมเมื่อวานก็ปิดไป สิบห้าจุดหนึ่ง นะครับผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วเนี่ยประมาณเก้าบาท ใครได้ราคาแถวนี้เรียกยิ้มแป้นเลยนะครับใครได้ราคาแถวนี้แนวต้านแถวนี้ก็เป็นแถว สิบหกจุดห้า นะครับ เป็นแนวต้านบริเวณ high เดิมนะฮะนี่ก็เป็นตัวที่ outperform ตลาดเดิมนี่จะเป็น เอ็กโก นะฮะที่นำตลาดตอนนี้ เอ็กโก เนี่ย เสียสภาพการเป็นขาขึ้นไประยะสั้นแต่ไงก็ตามก็ยังถือว่าโอเคยังไม่หลุดเส้นสอง แต่ ตัวที่โดดเด่นกว่าคือราชบุรีนะครับแล้วก็บีกริมขึ้นมาครับ นะกลุ่มธนาคารตัวรองครับ เค ที บี ครับหลังจากที่มีข่าว มีการเข้ามาซื้อหุ้นของนักทุนรายใหญ่ นะฮะที่เป็นเจ้าของกราฟนั่นแหละครับ ก็พุ่งไม่หยุดนะครับเมื่อวานก็ทดสอบยี่สิบแปดบาท high เดิมนะครับแต่ new high คือ ยี่สิบแปดจุดห้า แล้วกราฟนี่ outperform สุดๆเลยนะครับเป็นขาขึ้นโอ้โหเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยบางทีมีการพักตัวตรงเส้นห้าสิบเป็นจังหวะฉะนั้นเนี่ยนักทุนที่ดูการเล่นเก็งกำไรต้องรู้นะครับ นะต้องรู้นะถ้าไม่รู้กราฟก็ไม่ได้ครับนะนี่คือตัวที่ outperform ที แคป นะอย่ามองข้ามนะครับตัวนี้ก็ outperform นะครับเมื่อวาน ที แคป บวกแรงทีเดียวครับ หนึ่งจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ outperform ตลาดเช่นกันเห็นไหมฮะลงมาห้าสิบบาทเจ็ดสิบห้าแล้วก็ดีดกลับเลย new high รอบนี้อยู่ห้าสิบสามบาทยี่สิบห้านะครับ ต้องติดตามดูว่าถ้าเซ็ตมันกลับขึ้นไปเนี่ย ที แคป จะทำ new high หรือเปล่าครับอ่ะเบนะครับเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งในกลุ่มธนาคารนะครับที่ ดีดตัวแรงมากๆนะฮะเห็นไหมฮะ ยี่สิบสามจุดเก้า ดีดพุทขึ้นมาเลยแล้วก็ยี่สิบห้าบาทแนวต้าน high เดิม กราฟทางเทคนิคเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับนี่ก็เป็นตัว outperform ตลาดยี่สิบห้าบาท high เดิมนะครับอีกตัวหนึ่งคือ Advance ครับเพื่อนทุน Advance ตัวนี้นี่อย่ามองข้ามนะครับเพราะว่ากราฟเนี่ยจากเดิมเป็น sideway เปลี่ยนเป็นขาขึ้นไปแล้วครับนะแนวต้านอยู่สามร้อยยี่สิบกำลังจะทดสอบนะฮะแนวต้าน high เดิมทะลุสามร้อยยี่สิบก็ new high นะครับฉะนั้นเนี่ยใครที่มี Advance อยู่ก็ยิ้มนะครับเนี่ยนะลงมาเส้นยี่สิบเส้นยี่สิบแล้วก็กลับนะนี่คือ outperform set นะครับนะแล้วก็ Tisco นะ Tisco ตัวนี้ก็ outperform set นะครับเซตเป็นขาลงอ่าเซตเป็นการปรับฐานแต่ Tisco ไม่ได้ปรับฐานนะครับลงมาพักตัวแค่เส้นยี่สิบวันแล้วก็ดีดกลับนี่คือตัวหนึ่งที่ outperform นะครับฉะนั้นเนี่ยสิบตัวนะฮะเนี่ยสิบตัวในนี้ครับเป็นตัวที่ outperform ตลาดนะครับนักทุนที่ลงทุนแบบเก็งกำไรต้องรู้นะครับนะต้องรู้นะทำไมถึงต้องรู้เพราะว่าการลงทุนแบบเก็งกำไรนะครับเขาดูหุ้นขาขึ้นครับเขาไม่ได้เก็งกำไรหุ้นขาลงนะนะฉะนั้นนักทุนที่ยังเข้าใจคลาดเคลื่อนยังเข้าใจผิดในการลงทุนแบบนี้นะครับต้องรู้นะ ย่อลงมาที่แนวรับเราก็ซื้อขึ้นไปที่แนวต้านขายนะครับบางคนก็ถามขายเท่าไหร่แล้วแต่นะครับพอใจก็ขายแนวต้านก็ขาย overbought ก็ขายขายตรงไหนก็แล้วแต่ให้ได้กำไรก็เป็นใช้ได้นะครับตามสะดวกนะแต่ว่า เทคนิคก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมความพอใจก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยอย่าเอาไปปนกันนะครับอย่าเอาไปปนกันฉะนั้นเนี่ย แม้ว่าเซ็ตจะปรับฐานแต่หุ้นบางตัวไม่ใช่นะครับมันเตรียมทดสอบแนวต้านมันเตรียมทำ new high นะฮะนะก็ ผมคัดมาให้พวกเราดูสิบตัวก่อนจริงๆมีมากกว่านี้นะครับนะที่จะ outperform นะฉะนั้นก็ติดตามแล้วก็เย็นนี้นะครับถ้าไม่มีภารกิจนะผมกับพี่เปี๊ยกมาอยู่แล้วนะครับแต่ต้องดูคุณแบงค์ว่าคุณแบงค์จะมาไหมเย็นนี้สองทุ่มโดยประมาณนะครับเจอกันเช่นเดิมนะครับที่ช่องหมอส่องกล้องนะครับแล้วก็ช่องแมงเม่าสำราญนะครับสวัสดีครับ